หญิงยังไม่นอนเหรอหญิง กอลัมยังไม่เข้ามาเหรอ อาเนาะเธอนอนแล้วเหรอ กอลัมเป็นอะไรอ่ะ ดุแค่นี้ เราไปเรียกมาดิ เมื่อกี้เธอนอนอ้าปากหวอเนาะ ดูลุงจอน ลุงจอนนอนน่ารัก นอนท้องป่อง นอนท้องป่องแย่งที่ แย่งที่กอลัม อืมน้องหญิงทำไมน้องหญิงน่ารักจังเลย อืม ไม่ซ้ำนอนดิเอามือจับเบาะ นกเมื่อกี้ฉันเห็นเธอนอนอ้าปากหวอเลยนะอืม กอลัมยังไม่เข้ามา เดี๋ยวตามไปเรียกมาก่อนนะ ตามไปเรียกกอลัมก่อน กอลัม โดนว่านิดหน่อยมัวเล่นกันนะงอนตุ๊บป่องไปนอนข้างนอกแล้ว เดี๋ยวไป เดี๋ยวตามไปเรียกกอลัมก่อน แค่นี้นิดหน่อยเองแค่นี้ก็ทำเป็นงอน ตัวเท่ากับยักษ์แล้วที่งอน เนาะ โน้ตเธอเดินมาทำไมตรงนี้ ไปตรงโน้น นะ เออน้องจะนอนน้องจะนอนตรงนี้ก็ได้ นอนตรงนี้ก็ได้ น้องหญิงมอง กะล่ามเธอไปไหนมา เธองอนพี่เหรอ อืม แค่พี่ฟ้องคุณตาแค่นั้นเอง เมื่อกี้หญิงฟ้องคุณตาไง <laughs> นี่ไม่พูดนะกะล่ามพี่หญิงเขาถามอ่ะ ไม่รู้ไม่ชี้ ผมไม่รู้ไม่ชี้ไม่อยากคุยกับใครทั้งนั้น ผมว่าจะฟ้องคุณย่ามีแต่คนว่าผม แหมขี้ฟ้องจังเลยนะ นะขี่ม้าสามศอกไป ขี่ม้าสามศอกนั่งรถไฟไปฟ้องเลยไป มีแต่คน <laughs> ว่าเขา ลุงจรก็แย่งที่นอนเขา นันโนก็คางใส่เขา ส่วนหญิงก็ เมื่อกี้เขาเล่นอะไรไม่รู้ผมเลยดุ ดุเขาเลยงอนตุ๊บป่อง เป็นนอนข้างนอกคนเดียว นอนได้แล้ว เข้ามาก็นอนเลยแล้ว มือก็ใหญ่นะ โน โนมอง แม่นอน หรือน้องหญิง น้องหญิงอ่อนหวาน แล้วก็ล่ำเธอจะนอนตรงนี้เหรอ หืม หืมนอนนี้เหรอ น้องหญิงน่ารักจังเลยวันนี้ แล้วไม่หลับไม่นอนนะหืม รออะไร อืม เดินมานะ ก็ล่าม ฉันจะมาหาคุณตาอ๋อจ้ะ หอมทีนะ อืมโอเคเรียบร้อย โอเค หญิงก็ล่ำแปลกจังเลย ปกติหญิงมานี่ก็ล่ำนี่ไม่ต้องเล่นเลยนะ ก็ล่ำจะไม่เล่นกับพี่เหรอ ไม่เอาผมไม่เล่นกับใครทั้งนั้น คนว่าผมแต่คุณตาดุ สำแอบมองเราแล้ว คุณตาคุณตาบ้าง หญิงหญิงมาส่งฝันดีหน่อยดินี่นี่ดึกแล้ว อ่ะ เผื่อคุณย่าได้ชมหญิงก็มาส่งฝันดี หญิงขอ ขอส่ง ฝันดีขอให้คุณย่าฝันดีถ้าคุณย่าได้ชมพวกหนู ขอพระคุ้มครอง และหนูก็ขอส่งความสุขให้ เอฟ ซี ทุกท่าน ขอให้มีแต่ความสุขทุกๆท่านเลยค่ะ ราตรีสวัสดิ์ น้องหญิง ก็ลามแหม ไม่พูดไม่จาเลยนะ ไม่พูด ฮะ แหมหญิง โนะเธอมองงั้นนะมองไงอะ <laughs> เขามองก็ล่ำ ดูเขามอง นะเนาะเนาะ นะเธอกัดเสื้อนั่นนะ เนาะ ใส่ไว้น่ะ มันหนาว แต่ก็ลำใส่ไม่ได้ <laughs> ลำมันยังอ่อน เอ๋ หญิง หญิงทุกคนลำเขาไม่เล่นกับเธอ อืมโอ้ยังไม่ขาดคำเลย โอ้ยังไม่ขาดคำเลย นี่มันกี่ทุ่มกี่ยามแล้วเล่นกันนะ ฮะก็ลำ อืมยังไม่ฟังอีก เพิ่งจะชมอยู่ ยังอีก นอนได้แล้วหลับได้แล้ว เออ หลับ ตัวก็เบลอเธอ <laughs> อย่างกับยักษ์นอนข้างเตียงเลย เธอไม่ดูลุงจรเขานอนสบายนะ ทำความสะอาดให้พี่หญิง พี่หญิงเขาไม่ได้บอกนะก็ล่ำ ไม่สมอง ไม่สมองไม่สำนองอะไรอ่ะนึกว่าไม่สำนอนแล้ว แต่ไม่สำมองทุกคน น่ากลัว มาแอบมองตั้งนานนะ พวกเด็กๆจะไม่นอนกันอีกเหรอ ไฟไม่ปิดกันเลยเนี่ย ขอหมุนตัวนี่ ทำไปไหนอ่ะ จะกินน้ำ หญิงไปหาแม่แล้ว แม่ แม่ หญิง โนอะไรของเธอในข้างอยู่นั่นแหละ เออ อืมข้างอยู่นั่นแหละ ทำหน้าทำตา อืม ง่วงก็นอนได้แล้วเธอ ส้มของหิวน้ำ แหมมีการโยคะด้วย เอาซ้ำนอนนอนเล่นตรงนี้เหรอไม่ไปนอนตรงนู้นเหรอ โอเคเดี๋ยว หญิงอะไรเธอมาอ้อนอะไรคุณแม่ ฮะ อ้อนอะไรคุณแม่ โอ้ลุงจอนลุงจอนตื่นแล้ว ลุงจอนตื่นแล้ว ลืมตาแล้วลุงจอน หญิง เธอดูลุงจอนน้อง นอนท้องป่องเนี่ยกระล่ำเธอดู ลูกพี่เธอดิ นอนท้องป่องเลย อะไรของเธอเนาะ ดูน้องหญิง แม่ซอมเขาไปรีแลกซ์อยู่ปลายเตียง แล้วเขาก็มานอน โอเคนะ เดี๋ยวตาจะส่งฝันดีเลยนะ ใครมาส่งฝันดี หญิงส่งแล้วเนี่ย เสริมรอเสริมเล็บ เอ๊ะใครมาส่งฝันดีเนี่ย ให้ซัมดีกว่าซัม ซัม ส่งฝันดีลูก ส่งฝันดีอืม อืมหนูขอให้คุณย่าฝันดีขอพระคุ้มครองคุณย่าค่ะ และหนูขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านมีแต่ความสุขและฝันดี พระคุ้มครองเช่นกันค่ะ หญิง ฉันคุยกับพ่อเนี่ยเธอมาทำอะไรเนี่ยอืม โอเค ฝันดีได้ละ โอเคครับ เอาไปนอนกันได้ละเอานอนเป็นระเบียบอ่าเรียบร้อย นอนกันให้เป็นเรียบร้อย แล้วตัวแสบที่ทำอะไรตาใสเลยเนี่ย กระล่ำ ถ้าอาบน้ำมันเนี่ยหัวเธอเหม็นนะ นะหญิงเธอไปนอนนะเธอจะมายืนอะไรตรงนี้อ่ะ ก็เขาไม่กวนก็มายื่นหน้ายื่นตาให้เขากวนน้องหญิงเนี่ย เอายังไงเนี่ย เอาไปนอนกันได้ละอ่ะเดี๋ยวฉันจะปิดไฟละ หญิง หญิงเป็นม้าเลย อืม พี่หญิงมาให้ น้องชายเขาเลียหู เนาะ เธอดูพี่หญิงดิ หญิงไปนอนแล้วละหญิง หญิงไปนอนได้ละไปนอนไปนอนที่ของเธอ ไปนอน ลุงจรตื่นแล้วเห็นไหม โอ้ยเด็กๆยังไม่นอนกันเหรอเนี่ยเออ โนนี่ลุงจรนะ เออ ไปนอนได้แล้ว พ่อพ่อพ่อยังไม่นอนเหรอจะจะจะนอนแล้วโอเคจะนอนแล้วอืม เอานอนก็ได้แล้ว เอากระลำเธอไปนอนที่ของเธอ แม่ซอมไม่นอนที่ของแม่ซอมเหรอแม่ซอมนอนที่เหรอ ซอม อืมแล้วแต่ ไปนอน แล้วกอลัม จะไปไหม จะไปนอนไหม ไปนอนที่ของเธอ นี่มันกี่ทุ่มแล้ว ไปนอน เร็ว โอ้โห ลุกทอดลุกพอดีเสียม้าแล้ว นอนดีกว่า แต่แสบเนี่ยทุกคน ทุกวันนะ โอเค ฝันดี good night good night ครับ เอ้าตอม อะไรลูก พอฝันดีแล้วอ๋อหอมไหม อ๋อโอเค อีกที อ๋อโอเค ไปนอนได้แล้วไป หนูไปนอนได้แล้วที่หนูไป ไปนอนได้โอเคนะจ้ะ ฝันดีนะ good night อีกรอบจ้ะ สมมติลืมหอมเขา โอเคจ้ะฝันดี จนนี้ก็หอมแล้ว หลับตาเสียก็ล่ำเธอ โอเคทุกคน good night อีกรอบฝันดี พรุ่งนี้เจอกันปลุกฉันด้วยนะ
はゆという音と都会を離れ、迷いながら広い世界へ。そこで出会った小さな命、傷ついたゾンビという犬。そっと手を差し伸べたら、震えながら寄り添った。時が経ち奇跡のように、七つの小さな愛が生まれた。君も迷い、僕もさまよい、だけど今は一つの家族。